อ่ะสวัสดีครับวันนี้ นะครับ เป็นตอนเย็นของวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าวัดอุโปสถารามเนาะ ดูนะครับ นั่นนะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ กำลังเริ่ม จะเข้าไปสู่บริเวณวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระดับน้ำทั่วๆไปว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับ ก็ผมว่ายังขึ้นไม่เยอะนะแต่ก็ถามว่าขึ้นไหมก็ขึ้นอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับบรรยากาศของคนที่ อยู่บริเวณนี้เขาเป็นยังไงเนาะพอดีมันอยู่ใกล้ตลาดริมแม่น้ำสแกกรังนะครับเขามาซื้อกับข้าวกันเนาะ นะครับ นะฮะ มาดูผู้คนเนาะก็ยังไม่ เอ่ออะไรนะตกใจเท่าไหร่เนาะก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะปกติทั่วๆไปนะฮะ โอเคนะครับก็พามาดูระดับน้ำนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ